สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ยังอยู่ในเรื่องการนับจำนวนเช่นเดิมนะคะ เด็กๆคะช่วยครูหน่อยได้ไหมคะวันนี้ครูมีสิ่งของมาช่วยกันนับหน่อยนะคะ อะไรคะเด็กๆคะหนังสือใช่ไหมคะ เด็กๆช่วยครูนับหน่อยได้ไหมคะ นับเสียงดังฟังชัดนะ เรามีข้อแม้ว่าเราต้องเสียงดังๆฟังชัด ให้ได้ยินลั่นบ้านไปเลยค่ะ นับพร้อมกันเริ่ม หนึ่ง สอง สาม เด็กๆคะเรามีหนังสือกี่เล่มคะสามเล่มนั่นเองไม่พอค่ะเด็กๆคะมานับต่อค่ะ ชานค่ะมีกี่ใบคะหนึ่ง สองกี่ใบคะสองใบนะคะแก้วน้ำเท่าไหร่คะหนึ่ง ฝาละคะฝาหม้อละคะหนึ่ง สองอ่าเด็กๆคะจำนวนเหล่านี้เด็กๆรู้จักแล้วค่ะ รู้จักดีแล้วด้วยนะคะนั้นเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะดูหนังสือควบคู่กันไปค่ะพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มนี้เลยนะคะเปิดพร้อมครูอิ๋วค่ะเราทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเราทำพร้อมๆกันนะคะเด็กๆคะหน้าที่สี่สิบสองค่ะท่านผู้ปกครองคะหน้าที่สี่สิบสองมีสี่กับสองหน้านี้เลยค่ะ อ่าแบ่งกันอ่านหัวมันว่าแบบนี้แต่เนื้อในมันบอกว่าให้นับจำนวนนะคะอ้าวรูปเด็กสองคนทำอะไรคะนับหนังสือเหมือนที่ครูอยู่นับตะกี้เลยค่ะกี่เล่มคะเด็กๆคะดูไปพร้อมกันเลยนะคะกี่เล่มคะมีหนังสือกี่เล่มคะหนึ่งสองสามว้าวสามเล่มเหมือนกันเลยแสดงว่าหัวใจมันอยู่ที่เลขสามมาดูค่ะเลขสามเขียนอย่างไรแล้วนะเขาให้เขียนเลขสามอินดูอาราบิกเลขสามไทยและก็เลขสามตัวหนังสือด้วยนะคะไม่ยากค่ะเรามาเขียนพร้อมกันนะคะมาดูค่ะว่าเขียนอย่างไร เลขสามค่ะนี่ค่ะเลขสามอินดูอาราบิกค่ะเลขสามมีหยักตรงกลางค่ะ เลขสามไหมคะ เลขสามมีหยักตรงกลางนะคะ เลขสามไทยล่ะคะเลขสามไทยเขียนอย่างไรนะ เคยสอนแล้วค่ะมาดูค่ะครูทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลขสามค่ะ ใช่เลยค่ะเลขสาม อืมเอาละค่ะเลขสามตัวหนังสือละค่ะครูคะยากเย็นมากเลยบอกแล้วค่ะใช้วิธีการจับมือลากไม่เป็นผลค่ะ จุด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 ให้เลยค่ะท่านผู้ปกครองคะจุดจุดให้เลยนะคะ จุดจุดให้เด็กๆเลย อ่าสออามสามนะคะ แล้วก็ลบซะ ให้เขาลากตามจุดของเราเสร็จแล้วลบเลย ลบเลยค่ะ ลบบางๆ ลบเลยค่ะ แล้วให้เขาฝึกม้วนหัวพยัญชนะ เขียนขึ้นไปเองเลยนะคะ เด็กๆของเราก็จะเขียนได้นะคะ เป็นการฝึกนะนะคะ ถ้าเราจับมือลากก็ไม่เป็นผลค่ะ เหมือนกับเราเขียนเองเลยนะคะสอมสามฝึกฝนนะคะ เด็กๆคะมาดูค่ะหน้าที่สี่สิบสามเอมีแก้วน้ำมีจานนะคะ เหมือนที่ครูนับตะกี้เลยค่ะ ตรงนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆดูภาพเลยค่ะอ่ามีหม้อมีถ้วยอันนี้อยู่นะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรนะคะครูขอเรียกหม้อแล้วกันนะคะ มีกี่ใบคะลูกค้ามีกี่ใบคะที่คุณพ่อถือหนึ่งใบใช่ไหมคะ เขียนตัวเลขอินดูอาราบิกค่ะ เขียนเลขหนึ่งค่ะ ตัวเลขไทยเขียนเลขหนึ่งไทย แล้วก็ตัวหนังสือเช่นเดิมค่ะ ท่านผู้ปกครองคะใช้วิธีนี้นะคะ เชื่อมั่นว่าลูกเราเขียนไม่ได้นะคะ ทุกคนเลยเขียนไม่ได้ครูเชื่ออย่างนั้นนะคะอ่ะดูค่ะ ต่อไปค่ะ แก้วน้ำมีกี่ใบคะหนึ่งสองสามสี่สี่ใบเขียนเลขสี่เขียนลงมาด้วยนะคะ มาดูค่ะจานมีกี่ใบคะนับเลยค่ะจานกี่ใบแล้วก็เขียนนะคะ ของครูมีจานสองใบ แต่ของเด็กๆมีมากกว่าสองใบนะคะ อีกหน้าหนึ่งค่ะ หน้าเดียวแล้ว นับจำนวนอ่าสัตว์ค่ะ โจทย์ถามว่ามีวัวกี่ตัว มีปลากี่ตัว แล้วก็มีลูกเจี๊ยบลูกไก่กี่ตัวเขียนด้วยค่ะ ตัวเลขอินดูอาราบิกง่ายๆนะคะ การบ้านแค่สามหน้าเองแล้วก็หมดเล่มแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเล่มใหม่นะคะ พัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ รอชมภาพอยู่นะคะสำหรับเด็กๆทางบ้านไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ